และคณะเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณีเผือกหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเพชรบุรี
ท่านกอบเพชร หาญพัฒนพานิชย์ ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยท่านสมศักดิ์ เจริญไพฑูรย์จังหวัดเพชรบุรีได้ มีการจัดเตรียมข้อมูลที่จะนำเสนอตามประเด็นที่กำหนดจำนวน 5 ประเด็น
ประเด็นนะคะท่านเพียงนโยบายต่างๆของรัฐบาลนะคะวันนี้ทางไม่ใช่นายคนเดียวนะคะวันนี้ทางดิฉันเองก็ ทางออนไลน์ค่ะแล้วก็จะมีท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงพลังงานนะคะจะมีท่านวีระเดชฝันที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนด้านสังคมค่ะจะมีท่านชะลออานนท์ค่ะที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนด้านสิ่งแวดล้อม
แรกค่ะเป็นเรื่องการตรวจติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะคะในเรื่องของมาตรการพักชำระหนี้
ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับทางคณะผู้เสนอจำนวน 9,354.42 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากต้น สำหรับลูกหนี้ที่ ยังไม่ได้จัดทำข้อตกลงฉบับท้ายเอกสารนะครับที่ยังไม่ครบถ้วนนะครับ หรือหลักประกันนะครับมีเป็นปกตินะครับหรือย้ายถิ่นฐานไปทำงานต่างจังหวัด มีประสิทธิภาพสูงนะครับ หากประสงค์ต้องการสินเชื่อเพื่อใช้ประกอบอาชีพก็พิจารณาตามหลักเกณฑ์ปกติ หากพิจารณาจากกลุ่มและเป็นกลุ่มที่มีเหตุผิดปกติเช่น ชราภาพเจ็บป่วยทุพภาพเสียชีวิตเรื่องของการจำหน่ายหนี้ออกจากบัญชีเป็นหนี้สินนะครับอันนี้เป็นวิธีพิจารณาปกติของธนาคารนะครับ สำหรับสามารถขอสินเชื่อเพื่อไปฟื้นฟูการประกอบอาชีพได้ในวงเงินไม่เกินรายละ 100,000 บาทนะครับ